สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องออมสิน Channel ทู นะคะ วันนี้เรามากับพี่ค่ะ <laughs> ไม่อยากร่วมด้วยเหรอ และและวันนี้เราจะมาโชว์กล่องสุ่ม Baby Three กล่องใหม่ นอกเหนือจากเจ้าสองตัวนี้นะคะ นี่จะแต่ว่าจะแตกต่างเพราะว่าชนิดที่เราจะได้จะเป็นกระต่ายนะคะ แต่ไม่รู้สีอะไร แต่ว่าเจ้าสองตัวนี้ก็มันก็เป็นแบบเวอร์ชั่นหัวใช่ไหมนี่ แต่ว่าแต่ว่าตัวที่จะมาสุ่มนะคะเป็นแบบตัวเลยค่ะค่ะ เรามาดูกันเลยเป็นยังไง ต้องถ่ายนานไม่ได้ มันลงไม่ได้ นี่ และนี่ก็คือกล่องสุ่ม Baby Three เมืองกระต่าย นี่และนี่ก็คือตัวที่อยากได้นะคะ ผู้ชมอยากได้อะไรอยากเราเราอะอยากได้ตัวสีเขียว สีส้ม สีม่วง สีฟ้า สีขาว แล้วก็ secret นะคะ มาดูเธอจะได้ตัวอะไร ลุ้นและ เปิดกล่องแล้ว แต่ว่าข้างในไม่ใช่ตัวนะคะ ข้างในจะเป็นถุงแบบนี้เลย ถ้าใครถ้าใครยังไม่รู้จักเบบี้ทีนะ นี่ กล่องมันเก็บไว้เป็นที่ระลึก และนี่ แล้วเรามาดูเถอะว่าเราจะได้ตัวอะไร ลุ้น นี่ฮะกรรไกรตัดไปเลย
ตัดแค่นั้นแล้วก็ดึงออกได้เลย
โอเคตัดประมาณนี้
กลิ่นโคตรหอม ออมสินลองดมดู
เฮ้ยกลิ่นหอมจริง รวมถึงจะได้ตัวสีอะไร มา ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าได้ตัวสีอะไร แต่ผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นนะคะ นี่ได้สีเหลือง เฮ้ยตัวเล็กมากเลยอ่ะ ดูดิ ตัวโคตรตะมุตะมิ มันเป็นแบบนั่งใช่ไหม
อืม
นี่
ออมสินได้ตาโก
ได้ตาย ได้เป็น ได้เป็นน้องต่ายสีเหลืองมานะคะ
ตาโกดอะไร
ตาโกด
เฮ้ยเหม่งก็สีเหลือง
อ่าฮะ เหม่งก็สีเหลือง เหลือง เหลืองย้วนเลย แต่ secret น่าจะดีกว่านี้มา คราวนี้ละอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub และอย่าลืมคอมเมนต์ตั้งชื่อน้องตัวนี้ด้วยนะคะ เพราะตอนนี้ยังไม่รู้เลย บ๊ายบาย